รัตน์เมธาค่ะ รายการที่อยากให้ทุกคนสนุกไปกับการเรียนรู้ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ช่วงนี้นอกจากอากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยแล้วนะคะ ไหนยังจะต้องกลัวโรคโควิด -19 กันอีกนะคะ คุณผู้ฟังทำให้ช่วงนี้ครูเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลาย ๆ ท่านอาจจะเริ่มมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นนะคะสำหรับ episode นี้ค่ะ มีชื่อว่า An apple a day An apple a day เป็นคำกล่าวสั้นๆนะคะในภาษาอังกฤษ แต่มีความหมายได้ใจความค่ะมาจากประโยคที่ว่า An apple a day keeps the doctor away. An apple a day keeps the doctor away หมายถึงแค่แอปเปิลลูกเดียวเนี่ยนะคะ ก็ทำให้เราห่างหมอได้แล้วค่ะ หรืออีกความหมายหนึ่งก็คือ แค่แอปเปิลเพียงลูกเดียวก็สามารถทำให้เรามีสุขภาพที่ดีขึ้นได้นะคะคำศัพท์ที่เกี่ยวกับสุขภาพในบทนี้ค่ะ มีเยอะทีเดียววันนี้ครูจะขอเริ่มคำแรกก่อนเลย อาจจะยาวนิดนึง บางคำที่ค่อนข้างยากครูจะพยายามสะกดให้นะคะคำแรกค่ะคำว่า nutritious nutritious สะกดได้ว่า N U T R I T I O S nutritious นะคะ meaning food that is good for your body. Food that is good for your body แปลว่าอาหารที่ดีต่อสุขภาพของเรา มีคุณค่าทางโภชนาการนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Apple is one of the best nutritious fruits. แอปเปิลเนี่ยนะคะเป็นหนึ่งในผลไม้ที่มีคุณค่าทางอาหารมากทีเดียวค่ะ คำต่อไปค่ะ Variety Variety meaning a lot of different. A lot of different แปลว่าความหลากหลายนั่นเองค่ะ ตัวอย่างเช่น Eating varieties of food can keep you healthy. Eating varieties of food can keep you healthy. การรับประทานอาหารที่หลากหลาย สามารถทำให้เราเนี่ยมีสุขภาพที่ดีได้นะคะคำถัดมาค่ะ Food allergy. Food allergy meaning a condition that causes illness if you eat certain foods แปลว่าการแพ้อาหารค่ะ คำนี้สำคัญทีเดียวนะคะ เพราะว่าเวลาที่เราเดินทางไปต่างประเทศ หรือการเดินทางไปร่วมงานอะไรบางอย่าง การที่เรารู้ว่าเราแพ้อาหารอะไรเนี่ย เป็นสิ่งที่สำคัญ โดยเฉพาะเวลาที่เราต้องเดินทางไกลนะคะ ยกตัวอย่างเช่น Luckily, I don't have any food allergies.
Luckily, I don't have any food allergies. โชคดีนะคะ luckily ที่ฉันเนี่ยไม่มีอาการแพ้อาหารอะไรเลยค่ะ I don't have any food allergies ก็คือไม่มีอาการแพ้อาหารอะไรนะคะคำถัดมาค่ะ Food intolerance. Food intolerance meaning a condition when you cannot digest certain food properly. For example, lactose intolerance. แปลว่าการที่ร่างกายของเราเนี่ยไม่สามารถที่จะย่อยอาหารบางอย่างได้นะคะ food intolerance ยกตัวอย่างเช่นบางคนนะคะไม่สามารถที่จะย่อยนะคะแลคโตสในนมอะไรเช่นนี้นะคะเป็นต้น ยกตัวอย่างเช่น Since I turned 30s, I started to get a lot of food intolerance. Since I turned 30s, I started to get a lot of food intolerance. แปลว่าตั้งแต่ฉันเนี่ยนะคะขึ้นเลข 3 นั่นเอง Since I turned 30s อายุขึ้นเลข 3 นะคะ 30 แล้ว ฉันก็เริ่มที่จะมีอาการที่ไม่สามารถย่อยอาหารบางอย่างได้นั่นเองค่ะ คำถัดมาค่ะ Serving. Serving meaning portion. Portion สองคำนี้นะคะเหมือนกันค่ะคำว่า serving หรือว่าคำว่า portion นะคะใช้ได้ทั้งจริงๆแล้วคุณผู้ฟังสามารถใช้ได้ทั้งสองคำเลยค่ะ แปลว่าปริมาณขนาดของการบริโภคเป็นต้นค่ะ ยกตัวอย่างเช่น This box of cookies contains two servings. This box of cookies contains two servings แปลว่าคุกกี้กล่องนี้เนี่ยนะคะสามารถที่จะรับประทานหรือว่ามีขนาดของการรับประทานเนี่ยได้ 2 ครั้งด้วยกันนะคะ two serving สามารถรับประทานได้ 2 ครั้ง คำถัดมาค่ะ To eliminate. To eliminate meaning totally remove. Totally remove แปลว่าการเลิกนะคะ หรือว่าการยกเลิกหรือเลิกโดยเด็ดขาดเป็นต้นค่ะ ตัวอย่างประโยคนะคะ I should eliminate my unhealthy habits. I should eliminate my unhealthy habits. แปลว่าการเลิกนะคะ นิสัยที่ไม่ดีต่อสุขภาพค่ะ คำถัดมาค่ะ Cut down on something. Cut down on something meaning to have less of something แปลว่าการลดปริมาณบางอย่างลงนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I should really cut down my coffee during the day.
I should really cut down my coffee during the day. ฉันเนี่ยควรที่จะลดปริมาณการดื่มกาแฟในแต่ละวันลงนะคะ เพราะว่าบางทีการดื่มคาเฟอีนมากๆก็ไม่ดีต่อสุขภาพนะคะ เป็นต้น หรือว่า cut down sugar ก็ได้นะคะ I would like to cut down my sugar intake เป็นต้น ก็คือลดปริมาณน้ำตาลในแต่ละวัน หรือการบริโภคน้ำตาลก็ได้ เพราะฉะนั้นคำว่า cut down ก็คือสามารถใช้กับสิ่งที่เราอยากจะปรับหรือว่าลดปริมาณในการบริโภคลงได้หมดเลยค่ะ คำถัดมาค่ะคือคำว่า appetite appetite คำนี้ครูสะกดให้นะคะ จะยาวนิดนึงค่ะ สะกดได้ว่า A P P E T I T E appetite meaning desire to eat แปลว่าความอยากอาหารค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I have lost my appetite these days. I have lost my appetite these days. แปลว่าช่วงนี้เนี่ยฉันไม่ค่อยอยากกินอะไรเลยนะคะ ไม่ค่อยอยากอาหาร อันนี้คุณผู้ฟังต้องระวังแล้วนะคะ ถ้าไม่อยากอาหารเป็นหนึ่งในอาการโควิดหรือเปล่า จะต้องระวังตัวเองให้ดีนะคะ เป็นต้นค่ะ คำถัดมาค่ะ คือคำว่า strongly advise strongly advise meaning to recommend แปลว่าแนะนำนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น I strongly advise you to do more exercising. I strongly advise you to do more exercising. แปลว่าฉันเนี่ยตั้งใจจะแนะนำให้เธอเนี่ยออกกำลังกายให้มากขึ้นนะคะ เธอควรจะออกกำลังกายให้มากขึ้นนั่นเอง คำถัดมาค่ะ balanced diet balanced diet แปลว่ารับประทานอาหารอย่างพอประมาณค่ะ When you eat all the right food your body needs นั่นเองค่ะ Balanced diet คือการรับประทานอาหารแบบพอประมาณยกตัวอย่างเช่น It is hard to keep a balanced diet. It is hard to keep a balanced diet. มันเป็นการที่ยากมากเลยนะคะ ที่เราเนี่ยจะรับประทานอาหารแบบพอประมาณบางทีก็อยากจะตามใจปากอะไรประมาณนี้นะคะคำถัดมาค่ะคือคำว่า snack snack meaning small amount of food between meals แปลว่าอาหารระหว่างมื้อนั่นเองค่ะ หรือในภาษาไทยก็จะหมายถึงเวลาที่เราชอบกินจุบจิบอาหารระหว่างมื้อนะคะ กินระหว่างมื้อไม่ได้กินจริงจังเป็นต้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I cannot stand a day without a snack. I cannot stand a day without a snack แปลว่าฉันเนี่ยอยู่ไม่ได้เลยนะคะ วันหนึ่งถ้าไม่ได้กินขนมเป็นต้นนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นการกระทำที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ต่อสุขภาพนะคะ อีกคำหนึ่งค่ะ คือคำสุดท้ายคำว่า digest Digest meaning to change food into substances your body can use for health and growth แปลว่าการย่อยอาหารนั่นเองค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Eating more vegetables can help you to digest better. Eating more vegetables can help you to digest better. แปลว่าการรับประทานผักหรือว่าบริโภคผักให้มากขึ้นเนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยมีระบบย่อยที่ดีขึ้นนะคะ ต่อไปค่ะ การที่เราจะมีสุขภาพที่ดีเราจะต้องเริ่มจากการปรับเปลี่ยนพฤติกรรมกันก่อนค่ะ โดยเฉพาะพฤติกรรมการกินหรือว่าการออกกำลังกาย ใน episode นี้เราจะมาเรียนรู้ภาษาอังกฤษกับการแนะนำให้คนรอบตัวหรือแม้กระทั่งตัวเราเองเนี่ยนะคะ ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมเหล่านี้ค่ะ เพื่อสุขภาพที่ดีขึ้น โดยตัวช่วยของเราในวันนี้นะคะ ก็คือการหยิบนำ modal verb มาใช้ในการ give advice and suggestion ในการให้คำแนะนำนั่นเองค่ะ modal verb นะคะก็คือคำกริยาช่วยประเภทหนึ่งค่ะ ที่เข้ามาช่วยทำให้กริยาแท้เนี่ยมีความหมายแตกต่างกันออกไปนะคะสำหรับ modal verb ที่เรามักจะพบได้บ่อยๆค่ะ ยกตัวอย่างเช่น can or could แปลว่าสามารถนะคะ will or would แปลว่าจะ shall or should แปลว่าควรจะ may or might แปลว่าอาจจะ must แปลว่าต้อง ought to แปลว่าควรจะ คุณผู้ฟังคิดว่า modal verbs กับ verb เนี่ยปกติแล้วแตกต่างกันยังไงคะ modal verb นะคะ ตามทั่วไปแล้วเวลาที่เราจะทำให้เป็นประโยค present simple verb ทั่วไปเราจะมีกฎที่ว่าจะต้องเติม s หรือว่าเติม es อย่างใน episode ที่ผ่านมาที่เราเคยเรียนกันไปแล้วใช่ไหมคะ แต่ modal verbs ค่ะ เวลาที่อยู่ในประโยค เราไม่จำเป็นที่จะต้องเติม s เลย ไม่ว่าประธานเนี่ยจะเป็นตัวไหนนะคะ I you we they he she หรือ it นะคะ หรือเป็นการกล่าวถึงชื่อของบุคคลที่ 3 เป็นต้นเนี่ย เราไม่จำเป็นที่จะต้องเติม s หลัง modal verb เหมือนใน verb infinitive เลยนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I will cut down my sugar intake this year. I will cut down my sugar intake this year. I will นะคะ will เป็น modal verb ค่ะ จากนั้นตามด้วย verb infinitive ได้เลยก็คือคำว่า cut down ต่อได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปเติม s เพิ่มเติมให้ infinitive ด้านหลังด้วยนะคะ ก็ใส่เป็นประโยคเต็มๆได้เลยว่า I will ตามด้วย cut down นะคะ แล้วก็ตามด้วยส่วนท้ายของประโยคค่ะ ประโยคนี้จะแปลว่า ฉัน จะลดปริมาณการบริโภคน้ำตาลในปีนี้นั่นเองค่ะ อีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ She can eat more vegetables than I am. She can eat more vegetable than I can. ประโยคนี้นะคะจะแปลว่าเธอเนี่ยสามารถที่จะกินผักเนี่ยได้มากกว่าฉันนะคะ จะสังเกตว่า she can ตามด้วย eat ตรง eat เราก็ไม่ต้องไปสนใจเติม s อะไรแล้วนะคะ ก็สามารถที่จะต่อด้วย infinitive verb ได้เลย ก็จะเป็น she can eat ตามด้วยส่วนท้ายของประโยคค่ะ ต่อมานะคะ ข้อแตกต่างถัดมา modal verb สามารถที่จะทำเป็นประโยคปฏิเสธ หรือประโยคคำถามได้เลย โดยที่ไม่ต้องใช้กริยาช่วยตัวอื่นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่นใน present simple เนี่ย บางทีการทำให้ verb infinitive เป็นคำถาม เราอาจจะต้องมีการนำ verb to do หรือว่า do หรือ does เข้ามาช่วยใช่ไหมคะ แต่พอเป็น modal verb ค่ะ เราสามารถทำให้เป็นปฏิเสธได้ด้วยตัวเองเลย ไม่ต้องอาศัย verb ช่วยอื่นๆนะคะ ยกตัวอย่างเช่น รูปประโยคแรกนะคะ เป็นรูปประโยคปฏิเสธ You can't come to the office if you are sick. You can't come to the office if you are sick. ก็คือ you can't นะคะ มาจาก cannot นะคะ แปลว่าไม่สามารถมาที่ทำงานถ้าคุณป่วย ก็จะสังเกตว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้ don't หรือ doesn't ในประโยคนี้ แม้ว่าประธานจะเป็นรูปใดก็ตามนะคะ อย่างที่เราบอก I you we they หรือ he she it สามารถที่จะทำ modal verb ให้เป็นปฏิเสธได้เลย ประโยคนี้นะคะ you can't come to the office if you're sick แปลว่า คุณไม่สามารถที่จะมาที่ทำงานได้ถ้าคุณป่วยค่ะ อันนี้ก็สำคัญเช่นกันยิ่งยุคโควิดแบบนี้ ถ้าเรารู้สึกไม่ดีก็ควรที่จะพักผ่อนอยู่บ้านกันไปเลยนะคะ ตัวอย่างที่2ค่ะคือการทำให้เป็นประโยคคำถามค่ะ ยกตัวอย่างเช่น Can you eliminate unhealthy habits? Can you eliminate unhealthy habits? คุณสามารถที่จะลดละเลิกหรือว่าเลิกนิสัยที่ไม่ดีต่อสุขภาพได้ไหมนะคะ จะสังเกตว่าเราสามารถขึ้นต้นคำถามประโยคคำถามด้วย modal verb โดยสามารถใส่คำว่า can ตามด้วยประธานคำถามในประโยคนะคะ ซึ่งในที่นี้คือ you ตามด้วยส่วนอื่นๆของประโยคไปได้เลยค่ะ ก็คือ can you ตามด้วยส่วนท้ายนะคะ ก็จะกลายเป็นประโยคคำถามแล้วค่ะ แบบที่ 3 นะคะ ข้อสังเกตอย่างที่ 3 ค่ะ หลัง modal verbs นะคะ ต้องตามด้วย infinitive verbs เสมอค่ะ อย่างที่เราเกริ่นไปบ้างแล้วในตอนต้นนะคะ ก็คือ infinitive verbs คืออะไร ก็คือ verb ในรูปแบบธรรมดาค่ะ ที่ไม่มีการผัน ไม่มีการเติม ing เติม ed เติม s หรือว่า es เป็นต้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ประโยคแรกค่ะ You should drink more water. You should drink more water. เธอควรที่จะดื่มน้ำให้มากขึ้นค่ะ ข้อสังเกตนะคะ you should should ก็คือ modal verb นะคะ ตามด้วย drink drink ไม่มีการเติมอะไรเลยนะคะ เป็น infinitive ค่ะ You should drink more water เธอควรที่จะดื่มน้ำให้มากขึ้นค่ะ อีกรูปประโยคนึงค่ะ You must exercise more. You must exercise more แปลว่าเธอควรที่จะออกกำลังกายให้มากขึ้นค่ะ มาสังเกตประโยคกันดูนะคะ You must must เป็น modal verb ตามด้วย exercise เป็น verb infinitive ได้เลยไม่เติมอะไรเช่นเคยนะคะ You must exercise more แปลว่า คุณควรที่จะออกกำลังกายให้มากขึ้นค่ะ นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถใช้รูปประโยคแบบ condition ในการให้คำแนะนำด้านสุขภาพได้อีกด้วยค่ะ โดยการขึ้นต้นประโยคด้วย if I were you ตามด้วย modal verb I would และสิ่งที่เราต้องการจะแนะนำค่ะ รอบนี้ประโยคจะมีความซับซ้อนขึ้น เพราะเราจะทำให้เป็นรูปแบบประโยค condition หรือประโยคที่ทำให้เป็นเหตุเป็นผลนั่นเองค่ะ If I were you มีความหมายว่า ถ้าฉันเป็นเธอ ตามด้วย I would I would จะหมายถึงฉันจะนะคะ เรามาลองดูรูปประโยคกันค่ะ ประโยคแรกค่ะ A พูดกับเพื่อนนะคะว่า I can't stop sneezing. I can't stop sneezing. ฉันเนี่ยหยุดจามไม่ได้เลยนะคะ B ก็เลยตอบ A ว่า If I were you, I would take a cold shower. If I were you, I would take a cold shower. ถ้าฉันเป็นเธอนะ I would take นะคะ would เป็น modal verb ตามด้วย take ซึ่งเป็น infinitive ไม่ต้องเติมอะไรเช่นเคยนะคะ แปลว่าถ้าฉันเป็นเธอเนี่ย ฉันจะไปอาบน้ำเย็น อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าใช้ได้จริงหรือเปล่า ถ้าคุณผู้ฟังกลับไปลองที่บ้านนะคะ ถ้าเราจามแล้วเราไปอาบน้ำเย็นเนี่ย จะช่วยทำให้เราหายจามได้จริงๆไหมนะคะ นอกจากนี้นะคะเรายังสามารถทำให้รูปประโยคของเราเนี่ยมีความน่าสนใจเพิ่มมากขึ้นได้ ด้วยการใช้สำนวนในภาษาอังกฤษเป็นการเกริ่นนำหรือเปิดประโยคก่อนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น การขึ้นต้นประโยคด้วยสำนวนเหล่านี้ค่ะ สำนวนแรก It's time.
It's time แปลว่ามันถึงเวลาแล้วนะคะ คำถัดมาค่ะ It's about time. It's about time แปลว่ามันถึงเวลาที่เหมาะสมแล้ว และอีกหนึ่งสำนวนค่ะ It's a high time. It's a high time แปลว่าถึงเวลาไม่มีเวลาไหนเหมาะกับเวลานี้แล้วนะคะ เวลานี้เหมาะที่สุดเป็นต้นค่ะ These expressions are used to express strong feelings about something that hasn't been done or about something that should happen very soon. การขึ้นต้นประโยคหรือว่าสำนวนเหล่านี้นะคะ เป็นการเกริ่นนำด้วยรูปประโยค เพื่อเป็นการขยายความถึงสิ่งที่เราอยากจะจัดการ หรือแก้ไขที่เรายังไม่ได้ทำหรือสิ่งที่เราควรจะทำโดยเร็วที่สุดแล้วแต่เราก็ยังไม่ได้ทำเป็นต้นนะคะ ยกตัวอย่างเช่น I think it's about time you thought about your diet a bit more. I think it's about time you thought about your diet a bit more. ฉันคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เธอควรจะคิดถึงเรื่องการควบคุมอาหารบ้างนะ อีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ It's time you took a good look at your lifestyle. หมายถึง ถึงเวลาแล้วที่เธอจะหันมาดูแลไลฟ์สไตล์หรือว่าชีวิตวิถีชีวิตของเธอในช่วงนี้ได้แล้วนะคะ ตัวอย่างสุดท้ายค่ะ It's a high time you did some exercise. It's a high time you did some exercise. แปลว่าเวลาเนี้ยเหมาะแล้วค่ะ เหมาะแก่การที่เธอเนี่ยจะออกกำลังกายเป็นต้นค่ะ เราลองมาดูบทสนทนาแบบง่ายๆจากสำนวนและประโยคต่างๆที่เราเพิ่งได้เรียนกันไปนะคะ ตัวอย่างแรกค่ะ I don't know what to do with my husband. Oh, what's wrong? He smokes 40 a day. Oh, really? Dear, I think it's a high time he quit smoking. I agree, but what can I do to help him? My advice to you is to help him step by step. ตัวอย่างแรกนะคะ A บอกว่า I don't know what to do with my husband. ฉันไม่รู้แล้วว่าจะทำยังไงกับสามีฉันดีนะคะ B ก็เลยถามว่า what's wrong เกิดอะไรขึ้นนะคะ A ก็บอกว่า he smokes 40 a day คือสามีของ A เนี่ยสูบบุหรี่วันละ 40 มวนเลยนะคะ เยอะมาก B ก็ตอบว่า really จริงเหรอนะคะ I think it's high time he quit smoking แปลว่าฉันคิดว่ามันถึงเวลาแล้วล่ะที่สามีของเธอเนี่ยจะเลิกสูบบุหรี่สักทีนะคะ A ก็บอกว่า I agree ฉันก็เห็นด้วยนะ but what can I do to help him แต่ฉันเนี่ยจะสามารถทำอะไรได้บ้างที่จะช่วยเหลือเขานะคะ B จึงตอบว่า my advice to you is to help him step by step คำแนะนำของฉันที่จะให้เธอเนี่ยก็คือ ให้ช่วยสามีของเธอเนี่ยเลิกบุหรี่แบบ step by step แบบค่อยเป็นค่อยไปนั่นเองค่ะ อีกตัวอย่างบทสนทนาหนึ่งนะคะ I have recently gained weight. Oh, how come? I think because I've been eating too much chips and spend hours watching TV. That is not good. I think it is time for you to make some changes. สำหรับบทสนทนานี้ค่ะ A ขึ้นต้นว่า I have recently gained weight. ช่วงนี้น้ำหนักฉันมันขึ้นแหละนะคะ B ก็เลยบอกว่า oh how come how come เป็นประโยคในภาษาพูดนะคะ หมายถึงทำไมล่ะทำไมล่ะทำไมน้ำหนักถึงขึ้นนะคะ A จึงตอบว่า I think because I've been eating too much chips and spend hours watching TV. ฉันเนี่ยน่าจะกินมันฝรั่งทอดเนี่ยนะคะมากไปแล้วก็ใช้เวลาดูทีวีอย่างเดียวเนี่ยมากเกินไป B จึงตอบว่า That is not good. นั่นไม่ดีเลยนะคะ I think it is time for you to make some changes. ฉันคิดว่าถึงเวลาแล้วที่เธอเนี่ยจะต้องปรับปรุงตัวเองนะคะ แล้วก็แก้ไขไอ้ที่เป็นอยู่นะคะ It's time for you to make some changes. ต้องถึงเวลาและที่จะปรับปรุงค่ะ เอาละค่ะ เมื่อพูดถึง topic ใน episode ของเราในวันนี้เป็นเรื่องของ Apple ใช่ไหมคะ วันนี้ครูมีมาฝากกันค่ะ เป็น five impressive health benefits of apples ข้อดีของ Apple เนี่ยนะคะ จริงๆผ่านการวิจัยทางวิทยาศาสตร์มาแล้ว เขาบอกว่ามันเป็นหนึ่งใน superfood นะคะ หรือว่าอาหารที่มีคุณค่าทางโภชนาการมากๆเลยค่ะ ข้อแรกนะคะ เขาบอกว่า nutritious มีคุณค่าทางโภชนาการค่ะ Apples are a good source of fiber and vitamin C. They also contain antioxidants like vitamin E and polyphenol that contributes to the fruit's numerous health benefits นะคะ เขาบอกว่าแอปเปิลเนี่ยนะคะ มีทั้งไฟเบอร์แล้วก็วิตามินต่างๆ รวมไปถึงสาร antioxidant ต่างๆ อย่างวิตามินซี วิตามิน E นะคะ ที่ให้ประโยชน์แก่ร่างกายเราเนี่ยอย่างมากเลยค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ Apples may support weight loss. Apples are particularly filling due to their high fiber and water content. เขาบอกว่า Apple เนี่ยยังสามารถช่วยควบคุมน้ำหนักของเราได้ด้วยนะคะ เนื่องจากว่าใน Apple เนี่ยค่ะ มันมีทั้งไฟเบอร์ที่สูงมาก รวมไปถึงน้ำที่อยู่ใน Apple ก็จะทำให้เรารู้สึกอิ่มนาน สามารถเป็นอาหารที่เรารับประทานได้เพื่อที่จะควบคุมน้ำหนักนะคะ ข้อดีข้อที่ 3 ค่ะ could be good for your heart.
Apples promote heart health in several ways. They're high in soluble fibers, which helps lower cholesterol. It helps lower blood pressure and stroke risk. เขาบอกว่าแอปเปิลเนี่ยยังดีต่อหัวใจเราด้วยนะคะในหลาย ๆ ทางด้วยกัน เนื่องจากว่าสารหรือคุณประโยชน์ต่างๆ เช่นไฟเบอร์ต่างๆ ในแอปเปิลเนี่ยนะคะยังช่วยลดปริมาณคอเลสเตอรอลของเราที่สามารถไปช่วยลดความดันในเลือดนะคะ หรือว่ายังช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดโรค stroke ได้อีกด้วยค่ะ ข้อดีข้อที่ 4 ค่ะ linked to a low risk of diabetes เขาบอกว่าแอปเปิลเนี่ยนะคะยังช่วยลดนะคะความเสี่ยงในการจะทำให้เกิดโรคเบาหวานได้อีกด้วยค่ะ และข้อดีข้อสุดท้ายนะคะ ข้อที่ 5 may help protect your brain. Quercetin in apples may protect your brain against oxidative stress. However, further research is needed to validate the effect of eating the whole fruit. ในแอปเปิลเนี่ยนะคะเขาเชื่อว่ามันมีสารหนึ่งนะคะ เป็นสารทางธรรมชาติค่ะ เรียกว่าเคราทีนนะคะ เป็นสารที่ช่วยทำให้สมองของเราเนี่ยนะคะ ลดความเครียดในสมองของเราค่ะ จาก research เนี่ยเขาก็พบว่านะคะการที่เรารับประทานแอปเปิลหนึ่งลูกเนี่ยก็ยังเป็นการช่วยนะคะ ลดความเครียดแล้วก็ทำให้ปกป้องสมองของเรานะคะ ให้มีความแข็งแรงได้ด้วยค่ะ And that's it for today's episode. Thank you for listening to Hello English. ขอบคุณคุณผู้ฟังทุกท่านที่ติดตามรายการ Hello English นะคะ วันนี้เราได้คิดว่าเราได้สาระเกี่ยวกับการรักษาสุขภาพไปไม่มากก็น้อยทีเดียวค่ะ ซึ่งคุณผู้ฟังนะคะสามารถติดตามฟังรายการ Hello English ได้ทุกๆวันศุกร์เวลา 7 โมงครึ่งนะคะ และฟังซ้ำได้อีกครั้งเวลา 6 โมงเย็นค่ะ คุณผู้ฟังท่านใดนะคะที่อยากจะกลับไปฟังซ้ำใน episode อื่น ๆ ที่ผ่านมานะคะ สามารถเข้าไปฟังกันได้ที่ moeradiothai.net ค่ะ You've been listening to Hello English รายการสอนภาษาอังกฤษ Hello English กับครู Trust ณภัทรนันท์ธนรัตน์เมธา รายการที่อยากให้